ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็ สรรหานะคะวิธีพับเหรียญโปรยทานง่ายๆมาให้ทุกคนได้พับกันอีกแล้วนะคะ รับรองว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ ดอกเข็มสีแดง มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะเขาจะมีกรรไกรเหรียญบาทแล้วก็ ริบบิ้นนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะใช้ริบบิ้นกากเพชรขนาด 1.2 นะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ตัดริบบิ้นความยาว 25 เซนติเมตรทั้งหมด 4 เส้นนะคะ จากนั้น ตัดปลาย ทั้งสองด้าน เราจะวัดนะคะให้ได้ประมาณ 10 เซนนะคะ แล้วก็พับลงไป กดให้เป็นรอยนะคะ ริบบิ้นกากเพชรน้ำมันค่อนข้างที่จะ กดเป็นรอยยากนะคะ ต้องกดลงไปให้ เยอะๆหน่อย แล้วก็แยกริบบิ้นออกมา เส้นที่1ให้ปลายสั้นอยู่ด้านบน เส้นที่2ก็คล้องไปที่เส้นที่1เส้นที่3ก็คล้องไปที่เส้นที่2เส้นที่4ก็สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่1แล้วก็ เอาปลายของเส้นที่3สอดเข้ามาในช่อง แล้วก็ดึง วางเหรียญลงไปนะคะ พับริบบิ้นด้านบนลงด้านล่าง ด้านขวาพับไปทางซ้าย ด้านล่างก็พับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดเข้าไปในช่องทางด้านขวา แล้วก็ดึงนะคะ กดบีบนะคะ ให้แน่นๆ แล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง ด้านบนสอดลงด้านล่าง ด้านขวาก็สอดไป ทางซ้าย ด้านล่างก็สอดขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดไป ทางขวาแล้วก็กดแล้วก็ดึงนะคะ กดบีบแล้วก็ดึงให้มันแน่นๆ เพราะว่าริบบิ้นกากเพชรมันจะค่อนข้าง ออกจะ ลื่นๆหน่อยนะคะ พลิกกลับด้าน แล้วก็โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะ ริบบิ้นด้านบนโค้งไปทางด้านหลัง แล้วก็พลิกมาแบบนี้นะคะ ให้อยู่ลักษณะนี้ แล้วเราก็ ปลายนะคะ เราก็จะโค้งเข้าไปสอดในช่องนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แบบนี้ ด้านต่อไปก็หมุน แล้วก็โค้งริบบิ้นไปด้านหลัง ก็พลิกปลายแบบนี้นะคะ พลิกปลายแบบนี้ แล้วก็โค้งปลาย สอดเข้าไป แล้วก็ดึงนะคะ จะได้แบบนี้ ทำเหมือนกัน สี่ด้าน ทำเหมือนกันนะคะ โค้งไปด้านหลัง แล้วก็พลิก ปลายแบบนี้ แล้วก็ สอดเข้าไปนะคะ โค้งปลายสอดเข้าไป นี่ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สอดครบทั้งสี่ด้านก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ ดึงให้มันเท่าๆกัน แล้วก็เศษ ปลายริบบิ้นที่เหลือก็ตัดออกนะคะ เราก็ตกแต่ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกเข็มสีแดงของแม่เจี๊ยบ ด้านหลังนะคะ เราก็จะติดเทป ใสนะคะ เพื่อ กันการเลื่อนหลุดนะคะ เพราะว่าริบบิ้น กากเพชรมันจะออก ลักษณะลื่นๆนะคะ ติดเรียบร้อย ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แม่เจี๊ยบฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ